สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมรอบนึ่งค่ะ สำหรับคนตี้มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง รากผมบ่แข็งแรงนะคะ มาฮูจะมาแนะนำวิธีทำหื้อเลือดของเฮาเนี่ยค่ะ บนศีรษะของเฮาเนี่ยไหลเวียนดี ลดก๋านหลุดร่วงของผม สำหรับคนตี้มีปัญหาเรื่องรากผมหัวล้านนะคะ อันนี้มันจะทำหื้อเกิดก๋านกระตุ้นก๋านงอกใหม่ของเส้นผมนะคะ ด้วยไบโอแฮร์โทนิกนะเจ้า ตั๋วนี้เนาะ จะเป๋นแอมพูล ก็คือมันจะเข้มข้นกว่าเซรั่มนะเจ้า หัวมันจะเป๋นลูกกลิ้ง จะอี้นะเจ้า ใจ๊ในก๋านนวดเส้นผมแล้วมันจะซึมเข้าไปบำรุงพร้อมกับก๋านนวดตวยนะเจ้า เจ้า ก็นวดตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเนาะ อันนี้จะกระตุ้นความเป๋นหนุ่มเป๋นสาวนะเจ้า ลูกกลิ้งเนาะ มันจะซึมแล้วบ่เลอะ แล้วก็จะบ่มันตวยนะเจ้า เนี่ยค่ะ จ๋นเถิงหงีบนะคะ สามรอบเนาะ พอครบสามรอบแล้วนะเจ้า ทีนี้ก๋างหัว นี่นะเจ้า ลงไปจ๋นเถิงลุ่มปู๊นเลยนะเจ้า ก๋างหัวลงไปจ๋นเถิงลุ่มเนาะ เจ้า เนี่ยค่ะ จากตรงนี้เฮาไล่มานะเจ้า ไล่มาเรื่อยๆ มันจะแก้เครียดได้ตวยนะคะ พวกปวดหัวไมเกรนเนาะ ลูกกลิ้งมันก็จะกลิ้งไปเรื่อยๆ แล้วก็น้ำยามันก็จะออกไปเรื่อยๆ นะเจ้า ต้องไล่ไปเลยนะเจ้า ทั้งสองข้าง ไล่ไปทั้งสองข้างเลยนะเจ้า ตั๋วนี้ ทำหื้อเฮาหายเครียดได้ตวย เพราะภาวะก๋านเครียดมันก็เป๋นส่วนนึ่งตี้จะทำหื้อผมของเฮาเนี่ยค่ะ ลดก๋านหลุดร่วงนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกกลิ้งนะ มันจะค่อยๆ ซึมมานะเจ้า จะใจ๊ได้ง่ายมากเลยนะเจ้า ตั๋วนี้มีส่วนผสมของไบโอติน แล้วก็สารสกัดของเปปไทด์คิวเทนตี้ได้มาจากข้าวสีดำตวยนะเจ้า รวมถึงจมูกข้าวเนาะ วิตามินเนาะ ในธาตุเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกระตุ้นในตั๋วของรากผม ทำหื้อรากผมของเฮาแข็งแรงนะเจ้า ตั๋วนี้จะใจ๊ได้ผลดีมากเลยนะเจ้า ถ้าใจ๊ติดต่อกั๋นเนาะ มันจะได้ทั้งลดภาวะความเครียด ลดก๋านหลุดร่วง แล้วก็ทำหื้อเฮาผ่อนคลายได้ตวยนะเจ้า